ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ 55 ออกข้างวันที่ 17 เดือนพฤษภา ปี 2024 รางวัลเลข 6 โต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 488717 488717 เลข 5 โตได้แก่หมายเลข 88717 88717 เลข 4 โตได้แก่หมายเลข 8717 8717 เลข 3 โตได้แก่หมายเลข 717 717 เลข 2 โตได้แก่หมายเลข 1717 และเลข 1 ตัวท้ายได้แก่หมายเลข 7 หมายเลข 7 ผลการออกเลขรางวัลหวยเลข 6 โตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา 5/45.